สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ อาจารย์ดร.ปิยศักดิ์ พิยสนานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษานะครับ เราก็จะมีกรอบแนวความคิดนะครับ ที่จะมาพูดถึงเทคโนโลยีเพื่อใช้ในการบริหารการศึกษานะครับ โดยสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารนะครับ โดยมีกรอบแนวความคิดเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ 1 ความหมายของเทคโนโลยีนะครับ 2 ความหมายของสารสนเทศนะครับ 3 ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ 4 ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา 5 บทบาทและความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศในการบริหารจัดการศึกษานะครับ 6 การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสารในสถานศึกษา 7 นะครับ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา 8 นะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และก็ 9 นะครับ กรณีศึกษานะครับผมครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ความหมายของเทคโนโลยีนะครับ ราชบัณฑิตยสถานนะครับ ได้ให้ความหมายไว้ว่าเทคโนโลยีหมายถึง เป็นวิทยาการที่เกี่ยวกับศิลปะในการนำเอาวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติและอุตสาหกรรมนะครับ ครับก็จะมีมนชัยเทียนทองนะครับ ได้ให้ความหมายไว้ว่าเทคโนโลยีหมายถึงการประยุกต์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงานนะครับ และการดำรงชีวิตโดยการศึกษาพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆ ให้เข้าใจถึงลักษณะธรรมชาติกฎเกณฑ์ต่างๆ และนำมาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์นะครับกฤษมนวัฒนาณรงค์นะครับ ได้ให้ความหมายไว้ว่าเทคโนโลยีหมายถึงระบบวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ที่เกี่ยวกับเทคนิคนะครับ เป็นการนำเอาวิทยาศาสตร์มาใช้แก้ปัญหาในเชิงปฏิบัติ เป็นการจัดระบบข้อเท็จจริง และหลักเกณฑ์ที่เชื่อถือได้ เป็นวิธีและแนวกระบวนการแนวความคิดในการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ มีประสิทธิภาพเพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบที่ปฏิบัติอยู่นะครับ สรุปนะครับเทคโนโลยีนะครับหมายถึงการนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้ระบบเทคนิควิธีการแนวคิดอุปกรณ์เครื่องมือใหม่ๆ โดยการศึกษาและการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆ มาประยุกต์เพื่อใช้แก้ปัญหาเชิงปฏิบัติ และเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องต่อไปเลยนะครับ ก็คือความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับ ให้ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศไว้ว่า เป็นการนำเอาระบบคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคมรวมเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดเก็บสร้างและเผยแพร่สารสนเทศในรูปแบบต่างๆนะครับ เช่นเสียง ภาพ ภาพเคลื่อนไหว ข้อความ ตัวอักษรนะครับ รวมทั้งตัวเลข เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความถูกต้อง ความแม่นยำ และความสะดวกรวดเร็วให้ทันต่อการนำไปใช้ประโยชน์สถานการณ์ต่างๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ ได้ให้ความหมายว่าเทคโนโลยีสารสนเทศหมายถึง เทคโนโลยีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศนะครับ มาจากเทคโนโลยีเดิมที่ใช้ในการจัดเก็บประมวลผลแสดงผล และเผยแพร่สารสนเทศในรูปของข้อมูล ข้อความและเรื่อง โดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีโทรคมนาคมนะครับ นอกจากนั้นนะครับวาสนาสุขสารตินะครับ ได้ให้ความหมายของคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศว่ากระบวนการต่างๆ และระบบที่ช่วยให้ได้สารสนเทศที่ต้องการนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ กระบวนการจัดเก็บประมวลผลและแสดงผลลัพธ์ในรูปแบบต่างๆนะครับ สรุปนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศหมายถึงเทคโนโลยีที่ทำให้เกิด วิธีการใหม่ๆ ในการจัดเก็บข้อมูลข่าวสาร ความรู้การส่งผ่านการสื่อสารสารสนเทศ การเข้าถึงสารสนเทศ การรับสารสนเทศ รวมถึงการสร้างสังคมอุตสาหกรรมด้านสารสนเทศ และการจัดการสารสนเทศให้มีประสิทธิภาพ ทีนี้เราก็มาพูดถึงความหมายรวมนะครับ ความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เพื่อการบริหารการศึกษานะครับ ไพฑูรย์จับอันชอบนะครับ ได้ให้ความหมายไว้ว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา หมายถึงการนำเอาเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ได้แก่ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ฐานข้อมูลและบุคลากรมาประยุกต์ โดยใช้ประสบการณ์และทรัพยากรในการสร้างสรรค์กระบวนการนะครับ และผลผลิตที่มนุษย์ต้องการ เพื่อเป็นประโยชน์และอำนวยความสะดวกสำหรับการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ นอกจากนั้นนะครับ บุญเลิศแสวงทองนะครับ ได้ให้ความหมายไว้ว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา นะครับ หมายถึงการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งประกอบไปด้วยเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ และเครือข่ายโทรคมนาคม ที่เชื่อมต่อกันสำหรับใช้และส่งการรับ และมัลติมีเดียนะครับ เกี่ยวกับความรู้โดยผ่านกระบวนการประมวล หรือจัดทำในอยู่ในรูปแบบความหมายและความสะดวกมาใช้ประโยชน์ สำหรับการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศึกษา หรือระบบและระบบการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ เพื่อให้คนไทยสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่องและตลอดชีวิต นะครับ นอกจากนั้นนะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ได้ให้ความหมายไว้ว่า เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษาหมายถึง วิธีการกระบวนการ อุปกรณ์เครื่องมือ หรือเครื่องจักรที่นำมาใช้ในการบริหารด้านการศึกษานะครับ ทีนี้ก็เป็นการสรุปนะครับ สรุปก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษานะครับ หมายถึงการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งประกอบ ด้วยเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ และเครือข่ายโทรคมนาคม ที่เชื่อมต่อกันนำมาประยุกต์ใช้โดยผ่านกระบวนการประมวล หรือจัดทำให้อยู่ในรูปแบบมีความหมาย และสะดวกเพื่อใช้ประโยชน์ในการบริหารด้านการศึกษานั่นเองนะครับผม